อานิสงส์การดูแลพ่อแม่ 12 ประการ ที่ลูกกตัญญูจะได้รับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ อานิสงส์การดูแลพ่อแม่ ก็เกิดบุญมากมายมหาศาล เจริญก้าวหน้าตลอดชีวิต เพราะพระพุทธองค์ตรัสว่า ถ้าบุตรจะพึงวางบิดามารดาไว้บนบ่าสองข้างของตน ประคับประคองให้ท่านอยู่บนบ่านั้น ป้อนข้าวป้อนน้ำให้ท่าน ถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่านั้น เสร็จ แม้บุตรจะมีอายุถึง100 ปีและปฏิบัติท่านเช่นนั้นตลอดชีวิต ก็ยังนับว่าตอบแทนบุญคุณท่านยังไม่หมด ยังมีผู้อุปมาไว้ว่า หากเราใช้ท้องฟ้าแทนกระดาษ ยอดเขาพระสุเมรุแทนปากกา น้ำในมหาสมุทรแทนหมึก เขียนบรรยายคุณของพ่อแม่จนท้องฟ้าเต็มไปด้วยอักษร ภูเขาสึกกร่อนจนหมด น้ำในมหาสมุทรเหือดแห้ง ก็ยังบรรยายคุณของพ่อแม่ไม่หมด จากที่กล่าวมาข้างต้น พระพุทธองค์ตรัสเพื่ออะไร นั่นก็เพื่อจะให้รู้ว่า สิ่งที่เราควรกระทำก่อนจะไปแสวงหานอกบ้านนั้นอยู่ใกล้เราเหลือเกิน แต่เราไม่เคยมองดูคุณค่าอันนี้เลย อานิสงส์การดูแลพ่อแม่ บิดามารดาเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ของบุตร สรุปโดยย่อคือ 1. เป็นต้นแบบทางกาย แบบเป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำให้ของทั้งหลายในโลกมีค่าสูงขึ้น ตัวอย่างเช่น ก้อนดินเหนียวธรรมดา ถ้าหากนำมาใส่แบบพิมพ์ แล้วพิมพ์เป็นตุ๊กตา ก็ทำให้ดินก้อนนั้นมีค่าขึ้นมา เป็นเครื่องประดับบ้านเรือนได้ ดินเหนียวก้อนเดียวกันนี้ หากได้แบบที่ดีกว่าขึ้นมาอีก เช่นแบบเป็นพระพุทธรูป ดินเหนียวก้อนนี้ก็จะทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้น ผู้คนได้กราบไหว้บูชา จะเห็นได้ว่าคุณค่าของดินเหนียวก้อนนี้ ขึ้นอยู่กับแบบที่พิมพ์นั่นเอง ในทำนองเดียวกัน การเกิดของสัตว์ เช่นเป็นช้าง ม้า วัว ควาย แม้จะมีปัญญาติดตัวมามากสักปานใด ก็ไม่สามารถทำความดีได้เต็มที่ โชคดีที่เราได้เกิดเป็นคน ได้โครงร่างที่ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย เหมาะในการทำความดีทุกประการ เราจึงสามารถใช้ความรู้ความสามารถ ประกอบคุณงามความดีได้เต็มที่ ทั้งนี้ก็เพราะเรามีพ่อแม่เป็นต้นแบบทางกายนั่นเอง 2. เป็นต้นแบบทางใจ ให้ความอุปการะเลี้ยงดูฟูมฟักทนุถนอม อบรมสั่งสอนปลูกฝังกิริยามารยาทให้ความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมแก่ลูก พระคุณพ่อแม่ ในการเป็นต้นแบบทางกายให้เราก็นับว่ามีมากเหลือหลายแล้ว ยิ่งท่านอบรมเลี้ยงดูเรามา เป็นต้นแบบทางใจให้ด้วยก็ยิ่งมีพระคุณมากเป็นอเนกอนันต์ อานิสงส์การดูแลพ่อแม่12ประการ การที่เราทุกคนเกิดมามีพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดเราขึ้นมา ถือว่าท่านทั้งสองเป็นผู้มีพระคุณที่สุดในชีวิต และเมื่อลูกเติบโตขึ้นมา พ่อแม่ก็คอยดูแลสั่งสอนให้เป็นคนดีของสังคม ซึ่งสิ่งที่ผู้เป็นลูกจะต้องพึงกระทำเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ นั่นคือการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ และผู้ที่เลี้ยงดูเรามา โดยการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่นั้น เราสามารถเลือกทำได้แตกต่างออกไป บางคนพอจะมีกำลังทรัพย์ก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดี สร้างบ้านใหม่ พาไปเที่ยวพักผ่อน ซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้ แต่สำหรับบางคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์มากพอ แค่ดูแลปรนนิบัติท่านก็ถือเป็นอานิสงส์ กุศลผลบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายวิธีที่ผู้เป็นลูกจะสามารถตอบแทนให้กับพ่อแม่ได้ เมื่อพ่อแม่มีพระคุณมากมายป่านนี้ ลูกจึงมีคุณธรรมต่อท่าน คุณธรรมของลูกเริ่มที่ได้รู้จักพ่อแม่ คือรู้ว่าท่านดีต่อเราอย่างไร สูงขึ้นไปอีกคือตอบแทนบุญคุณท่าน โดยมีการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ตามหลักมงคลข้อที่ 11 บำรุงบิดามารดา สามารถแบ่งเป็น2ช่วงคือ 1. ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ช่วยเหลือกิจการงานของท่าน เลี้ยงดูท่าน เมื่อท่านยามชรา ดูแลปรนนิบัติการกินอยู่ของท่านให้สะดวกสบาย และเอาใจใส่ช่วยเหลือเมื่อท่านเจ็บป่วย 2. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ก็จัดพิธีศพให้ท่าน และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านอย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าเราจะตอบแทนพระคุณท่านถึงเพียงนี้แล้ว ยังนับว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่ท่านมีต่อเรา ผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต้องการจะสนองพระคุณท่านให้ได้ทั้งหมด พึงกระทำดังนี้ 1. ถ้าท่านยังไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็พยายามชักนำให้ท่านตั้งอยู่ในศรัทธาให้ได้ 2. ถ้าท่านยังไม่ถึงพร้อมด้วยการให้ทาน ก็พยายามชักนำให้ท่านยินดีในการบริจาคทานให้ได้ 3. ถ้าท่านยังไม่มีศีล ก็พยายามชักนำให้ท่านรักษาศีลให้ได้ 4. ถ้าท่านยังไม่ทำสมาธิ ก็พยายามชักนำให้ท่านทำสมาธิภาวนาให้ได้ เพราะว่าการตั้งอยู่ในศรัทธา การให้ทาน การรักษาศีล การทำสมาธิภาวนา เป็นประโยชน์โดยตรงและเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่ตัวบิดามารดา ผู้ปฏิบัติเองทั้งในภพนี้และภพหน้า และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือเป็นหนทางไปสู่นิพพาน อานิสงส์ของการดูแลพ่อแม่ มีอยู่ 12 ประการดังนี้ 1. ทำให้มีความอดทน 2. ทำให้เป็นคนมีสติรอบคอบ 3. ทำให้เป็นคนมีเหตุผล 4. ทำให้พ้นทุกข์พ้นภัยได้ 5. ทำให้ได้ลาภโดยง่าย 6. ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยในยามคับขัน 7. ทำให้เทวดาลงมาพิทักษ์รักษาผู้ที่ทำ 8. ทำให้ได้รับการยกย่องสรรเสริญ 9. ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า 10. ถ้ามีลูกก็จะได้ลูกที่ดี 11. ทำให้มีความสุข 12. เป็นตัวอย่างอันดีแก่อนุชนรุ่นหลัง เพราะการปรนนิบัติในบิดามารดานั่นแล บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาในโลกนี้นี่เอง เขาละไปแล้ว ย่อมบังเกิดในสวรรค์ ทั้งนี้สำหรับลูกคือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ตาม แต่ยังมีพ่อแม่ซึ่งเป็นปู่ย่าตายายของลูกๆอยู่ หากใครที่รู้ตัวว่ายังทำหน้าที่ของลูกไม่ดีพอ เริ่มใหม่ตั้งแต่วันนี้ยังไม่สาย กลับบ้านไปดูแลพ่อแม่ เอาใจใส่ท่านให้มากๆ เหมือนกับที่ท่านดูแลเรา รับรองว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้น เจริญขึ้นอีกเยอะ เพราะสิ่งที่ท่านได้รับกลับคืนมา คือรอยยิ้ม และความสุขทางจิตใจ ที่หาจากที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอน
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกลดนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สุดท้ายนี้ครูกลดก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ